ขณะที่จักรภพเพ็ญแขพยายามจะบอกว่าอดทนต้องอดทนรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ ต้องมองกัมพูชาเป็นตลาดเราไปตีกันตลาด ตลาดมันก็ไม่ให้เราขายของคนอื่นก็มาขายแทนนะสิคุณจักรภพครับไอ้ที่ตายไปแล้วไม่ใช่หมูหมากาไก่นะครับ คนครับไอ้ที่เขมรมันยิงตายไปแล้วนั่นคนครับกูไม่ขายอะไรกับมันทั้งนั้นแล้วแต่เป็นวันเวลาที่จะต้องเรียกร้องความรับผิดชอบจากกัมพูชาสิ่งที่ควรจะออกจากปากของจักรภพเพ็ญแขคือการตำหนิ ประนามการใช้ความรุนแรงกับพลเรือน ตั้งคำถามกับรัฐบาลแพทองธารชินวัตรและขี้ข้าหรือไม่ก็เสนอแนะเลยว่าในสถานการณ์แบบนี้ action ที่รัฐบาลต้องมีคืออะไรไม่ใช่แบบไม่ใช่พ่อฮุนเซนไม่รู้ว่ารัฐบาลต้องการอะไรรอพรุ่งนี้ได้ไหมอีดก